บันทึก 1 2 3 อันนี้ <coughs> สาธิต การใช้ปุ่มมัลติฟังก์ชัน ดูครับ นี่ครับ เปิด กด ฟึบ FM ขยับเลื่อน สถานี
หอมสะอาด มั่นใจเกิน
90 เลื่อน เลื่อน เร่งเสียง
เธอยังมองว่าเธอไม่
เบา เปลี่ยน เปลี่ยนเป็น FM 2 CD ใส่แผ่นได้ป่าวะ เอาใส่
อยู่ตรงนี้ อยากเป็นคนที่
เปลี่ยนเพลง ต่อไป USB
เมื่อเธอต้องการจะไป ฉันเข้าใจ
เบา ระบบฝั่งซ้าย ใช้ได้หมดแล้ว ต่อไป ที่จะใช้คือระบบฝั่งขวา Cruise Control ต้องยังไงวะ ต้องจับมือนี้ เข้าเกียร์ ตอนนี้หน้าจอปกติทั้งหมดนี่คือ Cruise Control เข้าเกียร์ไปได้ ความเร็วถึง60เสร็จปุ๊บ เปิดระบบคุยกดฟึบข้างบนขึ้นแล้วคุยเซ็ต เสร็จปุ๊บตอนนี้วิ่งอยู่60กดเซตระบบฟึบคุยเซ็ต ทำงานแล้ว เท้ายกออก นี่ครับเท้ายกออกมาแล้ว รถวิ่งอยู่ปกติครับ พอแตะ อันนี้ปกติ แตะเป็นเบรกแล้วกัน โชะ หายครับ ความเร็วลดลง ไม่ได้เหยียบ กดขึ้นฟึบ quick set รถเร่งต่อครับ โดยที่ขา วางไว้เหมือนเดิม รถเร่งขึ้นเรื่อยๆ ถ้าจะเร่งจากตัวนี้ กดตัวนี้ขึ้น ฟึบค้าง เลขเริ่มขึ้นแล้วครับ ขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว70ละ control จากตัวนี้ ขาอยู่เหมือนเดิมครับ วางไว้กับพื้น เหยียบคลัตช์ เหยียบคลัตช์ เหยียบคลัตช์ฟึบ ปัดเหมือนเดิมครับ คำว่า quick set หายไป ก็ปล่อยคลัตช์ ฟึบ รถกระชาก อันนี้อยู่เหมือนเดิม ขาอยู่เหมือนเดิมดูนะครับ กด quick set เหมือนเดิมฟึบ คำว่าเซตขึ้น รถวิ่งเหมือนเดิม ค่อยๆดึงขึ้นไปเรื่อยๆ ขาอยู่เหมือนเดิมครับ ขาเหยียบกับพื้น ความเร็วรถค่อยๆขึ้นแล้ว นี่ครับ ขึ้นไป จนกว่าจะถึง70ที่เราเซตไว้ ดูครับ นี้เราก็จะลดลง กดค้าง เริ่มลดแล้วครับ ลงมาแล้ว7 6 6 6 5 6 4 6 3 6 2 6 1 10ยกออกฟึบ รถก็วิ่งปกติที่60เหยียบเบรกหาย ฟึบ เมื่อไหร่เราตบขึ้นฟึบ เหมือนเดิม quick set รถเร่งเอง อัตโนมัติ ระบบครบนะครับ ครบหมด เร่งเสียง โอเค ระบบครบปลอดภัยนะครับ 100% จากโรงงาน โรงงานมายังไงก็อย่างนี้นะครับ มีอะไรเสริม ครบแล้ว จบการ test รีวิว พวงมาลัย multifunction cruise control control audio เครื่องเสียง ต่อเองนะครับ ระบบครบเหมือนโรงงาน ไม่มีผิดเพี้ยนเลย นี่ครับ วิ่งบนถนนจริง ใช้งานจริง จบการ test ครับ